สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable สาม อาร์ ดี กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการลง texture นะครับผม เป็น texture pack ในเกมเนาะ ให้ภาพคมชัดขึ้นสวยขึ้นนะครับผม ก็แล้วก็ยังสามารถที่จะ เป็น texture ที่สามารถที่จะบอกจุดฟาร์มของต่างๆภายในเกมนะครับผม ทุก map เลยนะ มันจะมีจุดฟาร์มของต่างๆนะ ในขึ้นโชว์ใน map ให้ด้วยนะครับผม เป็น texture ที่ดีพอสมควรนะ วันนี้จะมาบอกวิธีลงนะ อ่า ว่ามีวิธีการลงยังไงได้บ้างนะครับผม ก็ผมมาดูตามเลยนะ อันดับแรกก็ให้เข้าไปตรงนี้ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวเราเข้ามาที่ตั้งค่าก่อน อันดับแรก ตั้งค่าเกมนะผม จากนั้นก็เลื่อนหาคำว่าเครื่องมือตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่เครื่องมือผู้พัฒนานะครับผม อ่ะ ให้เราเข้ามาก่อน จากนั้นนะครับผม ของใครที่เอ่อยังไม่ได้ติ๊กถูกอันที่สองนะ ของใครที่ยังไม่ได้ติ๊กให้กดติ๊กถูกอันที่สองนะครับผม อ่า ตอนแรกมันจะติ๊กอันแรกไว้นะครับผม อ่า ถ้าของใครโหลดเพิ่งโหลดมาอะไรอย่างนี้นะ ให้เราไปเลือกอันที่สองนะ อ่า จากนั้นเรากด พอเลือกอันที่สองเสร็จใช่ไหมครับ เรากดออกเกมไปก่อนเนาะ อ่า เรากดออกเกมไปเลยนะครับผม แล้วก็ อืม ให้เรามาตรงนี้นะ ต้องมี Discord นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ให้นะ เข้ามาเลยนะครับผมใน Discord จากนั้นก็กดกลับ เลื่อนมาที่ตรงนี้นะ อ่า ไม่สิ อันนี้พูดผิดนะครับผม เข้าที่โหลดเกม เอ็ม เอช เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตรงนี้นะ โอเค จากนั้นเราก็เข้าข้างบนนะครับผม อ่า แล้วก็เข้ามาที่ปักหมุด นี่ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ได้นะครับผม โอเค ตามลิงก์มาเลยนะ นี่ กดตามลิงก์มาก่อนนะครับผม จากนั้นก็เอ่อ กดกลับนะ นี่นะครับ มันจะมีไฟล์อยู่ตรงนี้นะ เอ็ม เอช พี สาม อาร์ ดี นะครับผม เราเข้าไปเลย โอเค นี่ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่ผมลงเอาไว้ให้นะ จะมีตัวเกมนะครับผม แล้วก็มี พี เอส พี ที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะ อืม แล้วก็มี texture นะผมตรงนี้ อ่า เราจะมาโหลด โหลด texture นะครับผม คลิปนี้จะเป็นการสอนโหลด texture ก่อนเนาะ แล้วกดดาวน์โหลดนะ ตามปกติ ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะ อ่า อันนี้ผมดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะ ผมขอข้ามไปเลยนะครับผม ก็ ถ้าของใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ มันก็จะเข้ามาใน อาร์ เอส File นะผม เข้ามาอยู่ใน อาร์ เอส File จากนั้น
คุณไปต่างประเทศต้องพกสิ่งนี้เลย
เข้าพื้นที่เก็บข้อมูลนะ
ผ้าขนหนูใช้แล้วทิ้ง
แล้วเข้าไปที่ดาวน์โหลด
ไม่ต้องไปลุ้นหน้างานว่าจะมีผ้าสะอาดสะอาดใช้ไหมคุณแค่แกะจากซองออกมานะ
มันจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ เป็น
และเอาไปโดนน้ำ
เป็นไฟล์ texture นะผมให้เราทำการ
ผ้าขนหนูก็จะพองใหญ่ขึ้นเป็น
กดแตกไฟล์นะ กดแตกไฟล์ไปเลยนะผม เส้นทางปัจจุบันนะ ให้มันลงในนี้ก่อนนะผม อ่า ง่ายๆนะ ไปแบบรวดเร็ว วิธีการค่อนข้างที่จะง่ายนะผมในการลง texture นะ ข้อดีของการลง texture ที่มันมีจุดบอก เอ่อของฟาร์มใน map นะครับผม มันก็จะทำให้เราฟาร์มของได้ไวได้เร็วขึ้นนะผม ไม่ต้องมาจำอะไรให้มันยุ่งยากนะ ดูใน map ได้เลยนะผม จุดฟาร์มต่างๆ ที่ฟาร์มแมลงที่ขุดแร่ อะไรต่างๆ บอกหมดนะ บอกหมดทุกจุดนะครับผม ก็ อันนี้แตกไฟล์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อ่า มันก็จะใช้เวลาพอสมควรนะ นิดหน่อยนะ ก็หลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับผม
ไซส์เท่านี้เลยสัมผัสดีนะ
อ่ะมันจะได้ไฟล์ตัวนี้มา
นุ่มซับน้ำได้ดีไม่ขาดง่ายด้วยคุณที่สำคัญมันพกพาง่ายมากๆนะแบ่งเป็นซองเล็กๆแบบนี้สีซองนี้สดใสมากๆ
นี่นะครับผมไฟล์ตัวนี้ ที่เราได้มา มันเป็น texture ทั้งหมดนะนี่เห็นไหมเข้าไปก็จะมีรูปภาพอะไรต่างๆ
ใส่กระเป๋าพกไว้ได้ตลอดใครอยากตามไปตามไปกดได้เลยในแอป Shopee ของเรา
ให้เราก๊อปนะครับผมกด copy นะ จากนั้นปัด มาครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ที่มีคำว่า นี่นะ เอ็ม เอช พี สาม อาร์ ดี เข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ พี เอส พี นะครับผม เข้าไป จากนั้น หาคำว่า texture ตรงนี้นะ ตามชื่อ เข้าไปเลยนะ เนี่ย จากนั้นให้เราทำการกดวางตรงนี้ได้เลยนะผม กดวางไปเลยเลย อ่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมลงเอาไว้แล้วนะผม ผมลงเอาไว้แล้วเนาะ ผมก็ขอจะขอข้ามเลยนะผม อ่า ของใครที่ยังไม่ได้ลงก็กดเอามาวางตรง texture ได้เลยนะผม เนี่ย เข้าไปใน พี เอส พี แล้วก็เข้า texture ตามนี้เลยนะ เอามาวางหน้านี้ได้เลย ของใครที่ยังไม่ได้ลงนะผม ง่ายๆแค่นี้เลย แล้วหลังจากลงเสร็จนะ หลังจากลงเสร็จแล้วก็เข้าเกมดูนะผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อ เปิดเกมสักเล็กน้อยนะ โอเค ถ้าของใครที่ลงไว้แล้วนะผม ก็จะใช้ได้เลยนะ ให้ดูก่อน อันนี้ของผมลงไปแล้วนะ มันก็จะใช้ได้เลยนะผม นี้คือวิธีการลง texture เห็นไหม ง่ายๆนะครับผม มันจะใช้ได้เลย ลงแล้วเสร็จปุ๊บใช้ได้เลยนะครับผม อ่า ไม่ยุ่งยากนะครับผม ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเปิด texture นะครับผมก็สามารถปิด texture เล่นได้ง่ายๆนะ โดยที่เราเข้ามาทำการเข้ามาที่ตั้งค่านะผม ตั้งค่าเกม เครื่องมือนะผมกดเข้าไป เครื่องมือผู้พัฒนา แล้วเราทำการกดติ๊กถูกอันบนนะครับผม แล้วก็เอาอันล่างออกนะ แค่นี้เราก็จะปิด texture ได้แล้วนะผม เดี๋ยวมาดูในเกมนะ อ่า เห็นไหม อันนี้คือเราเอา texture ออกแล้วนะ ก็จะง่ายๆแค่นี้เลยนะผม อ่า ในการลง texture นะผม แล้วก็วิธีการใช้นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ให้กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยเนาะ โอเค ก็เจอกันนะครับผม คลิปหน้านะ จะมาทำอะไรกันต่อ ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ